เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะในที่สุดค่ะสัญญาณของรัฐบาลที่ได้ประกาศตั้งเอามาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่านะคะว่าจะไม่มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ก็ทำให้กลุ่มผู้ที่ออกมาเรียกร้องในทางตรงกันข้ามต่างก็ออกมาแสดงอาการผิดหวังอย่างสิ้นเชิงอย่างกรณีของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุลซึ่งเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะถึงขนาดแสดงความผิดหวังแม้กับแกนนำนปช.ที่ชื่อนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อที่ในวันนี้ค่ะก็ต้องยอมอ่อนตามมติของพรรคเพื่อไทย โดยอาจารย์สมศักดิ์นะคะได้แสดงความผิดหวังผ่านทาง Facebook จากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อที่ระบุว่า ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 พรรคเพื่อไทยได้แสดงท่าทีชัดเจนว่ายังไม่มีแนวคิดจะดำเนินการเรื่องนี้ ส่วนจะมีกลุ่มบุคคลเคลื่อนไหวแสดงความเห็นเรียกร้องก็เป็นเรื่องสังคมจะสดับรับฟังเพราะบ้านเมืองนี้จะอยู่กันได้โดยเสรีภาพทุกคนทุกฝ่ายเมื่อมีเสียงทักท้วงมาจาก เหตุผลหลักการแต่การรับฟังจำเป็นเพื่อที่จะทำให้บรรยากาศความตึงเครียดของสังคมคลี่คลาย นายสมศักดิ์ค่ะได้สื่อสารเชิงประชดประชันด้วยนะคะว่าเป็นการพูดที่ฟังดูดีกว่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมที่ย้ำแล้วย้ำอีกด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่นว่าไม่แก้ไขมาตรา 112 โดยระบุนะคะว่า เสียดายคนอย่างคุณณัฐวุฒินะครับที่พูดได้แค่นี้อันนี้พูดด้วยความจริงผมอ่านด้วยความรู้สึกเสียดายมากกว่าไม่พอใจหรือโกรธหรืออย่างอื่นก่อนที่ใครจะบอกว่าคุณณัฐวุฒิคงพูดไม่ได้เพราะพรรคกำหนดไว้ น่าเห็นใจอะไรแบบนั้นผมขอให้ดูว่าวันก่อนที่นายวิภูแถลง ไปออกคมชัดลึกก็พูดมากกว่านี้นะไม่มากอย่างที่ควรแต่อย่างน้อยออกในแนวที่ว่าการใช้กฎหมายนี้มีปัญหาซึ่งนายณัฐวุฒิไม่ได้พูดเลย
ถามกรณีเรื่องมาตรา 112 เนี่ยล่าสุดเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาที่เกือบทำให้ประชาชนปะทะกันที่เชียงใหม่
แต่ผมไม่มีความเห็นเอาความเห็นของผมมาแล้วกัน ใครเสนอแก้มาตรานี้ผมคัดค้านอย่างเข้มแข็ง
อันนี้ท่านพูดในนามส่วนตัวหรือว่า
ส่วนตัวเนี่ยฮะ
แต่ว่าท่านเคยพูดในระหว่างการแถลงนโยบายของรัฐบาลว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีนโยบายที่จะแก้ไขมาตรา 112 วันนี้ทำไม
แต่ผมไม่เคย ไม่เคยพูดว่าจะแก้ไม่แก้
ใช่ท่านเคยพูดว่าไม่แก้แต่ทำไมวันนี้เนี่ยในนามรัฐบาลถึงพูดว่าจะไม่แก้รัฐธรรมนูญมาตราไม่แก้กฎหมายอาญามาตรานี้เลยไม่ได้ล่ะคะ
เอ้า ผมเป็นหนึ่งในคณะรัฐบาล ผมจะไปพูดแทนรัฐบาลได้ยังไง
แต่ในวันที่แถลงนโยบายท่านระบุชัดเจนเลยว่านโยบายรัฐบาลไม่มีการแก้ไขมาตรา112
ก็ยังไม่เห็นมีนโยบายจะแก้เนี่ย เขาไม่แก้หรอก รัฐบาลชุดนี้ฉลาด เขาทำอะไรเขาต้องคำนึงเสียงส่วนใหญ่ของประชาชน เลิกพูด ว่ามาจากต่างชาติแล้วแก้ไขไม่ได้ เมื่อมาจากต่างชาติได้ คุณไม่ส่งได้ไหม ก็ได้แล้วคุณส่งทำไม ไอ้พวกอุบาท พวกชาติชั่ว พวกเลวทราม ที่มีพฤติกรรมอย่างนี้ แต่ผมจะเน้นเรื่องการจับกุม ส่วนเนื้อหา จะไม่นำเสนอต่อสื่อมวลชนเพราะเป็นเรื่องไม่สมควร และไม่บังควร
จะมีการแก้ไขมาตรา112ไหมคะ
คนละเรื่อง นี่ ปรับเว็บไซต์ กระทบสถาบัน ไม่มีแก้ไขอะไรทั้งสิ้น จะแก้ไขความเลวร้าย ของไอ้พวกเจ้าของเว็บไซต์ ที่เห็นกับตัว เสียชาติเกิด ที่เกิดในแผ่นดินไทย แล้วยังมีความคิดชั่วช้า สนับสนุนคนต่างชาติ
ค่ะการออกมาประกาศจุดยืนของรัฐบาลว่าจะไม่มีการแตะต้องมาตรา 112 คงจะสมบูรณ์แบบมากกว่านี้นะคะถ้าหากว่าเป็นคำพูดที่ออกมาจากปากของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่มักจะกล่าวเพียงว่าให้เป็นกระบวนการของรัฐสภา ซึ่งล่าสุดนี้เองค่ะเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้พยายามที่จะสอบถามความชัดเจนจากปากของนายกรัฐมนตรีอีกครั้งแต่คำตอบที่ได้รับก็ไร้ซึ่งความชัดเจนอีกค่ะ
จริงเราต้องมองอย่างนี้ค่ะว่าการเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นส่วนใหญ่แล้วการที่จะใช้รัฐธรรมนูญก็ต้องเป็นเสียงของประชาชนนะคะก็ต้องมีกระบวนการกลไกต่างๆจริงแล้วในเรื่องของกระบวนการรัฐธรรมนูญนั้นก็น่าจะเป็นกระบวนการของทางรัฐสภานะคะซึ่งอาจจะเข้าไปหารือกันในเชิงของรูปแบบอะไรต่างๆ ก็มีหลายวิธีนะคะแต่ที่สำคัญเราต้องดูก่อนว่าเจตนารมณ์ต่างๆของรัฐธรรมนูญนั้นก็คือต้องเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็เพื่อประชาชนค่ะ
ส่วนตัวนายกเห็นด้วยไหมคะกับการให้ทำประชามติก่อนที่จะมาแก้ไขกัน
จริงๆแล้วต้องถามว่าการทำประชามติเนี่ยโดยรวมเห็นด้วยแต่ต้องมาตั้งโจทย์ก่อนว่าเราจะทำเรื่องอะไรจริงๆมันต้องกลับมาหาจุดมุ่งหมายก่อนว่าทำเนี่ยทำเรื่องอะไรแล้วเนื้อหาเป็นอย่างไรถึงจะไปถามในเรื่องของประชามติถ้าเราตั้งต้นว่าการทำประชามติเลยเนี่ยก็ยังไม่มีจุดมุ่งหมายมันก็จะทำให้ไม่ได้คำตอบเท่าที่ควรนะคะก็ควรจะต้องมีเวทีในการที่จะต้องหารือกันก่อนว่าประเด็นต่างๆเหล่านี้เป็นอย่างไรและวัตถุประสงค์เป็นอย่างไรแต่ที่สำคัญก็กลับมาหาจุดเดิมว่าเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งอันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่านะคะ
เป็นไปได้ไหมคะว่าจะทำนำไปสู่ความแตกเป็นจุดเริ่มต้นของความแตกแยกในสังคม
จริงๆตอนนี้ยังเป็นในเรื่องของความคิดที่ เป็นความคิดเสนอกันในแต่ละฝ่ายนะคะก็คงต้องให้เวลาแต่ละท่านผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของนี้เรื่องของรัฐธรรมนูญแล้วก็ในส่วนของสภานั้นเป็นผู้ที่ได้มีการถกกันอภิปรายกันอยากให้กว้างขวางก่อนนะคะ
ท่านสุพลพูด
เห็นทางประธานกกต
ค่ะ
ถึงมาตรา 112 นะครับว่าไม่ควรแตะเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดความขัดแย้ง
เองเสนอบอกว่า
อันนี้มันคนละประเด็นนะคะเพราะว่าในส่วนของรัฐธรรมนูญนั้นมาตรา 112 ไม่ได้อยู่ในส่วนของรัฐธรรมนูญค่ะ
ถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีนะคะจะยังไม่ได้แสดงความชัดเจนต่อมาตรา 112 แต่จากอาการของนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลค่ะก็แสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าความรับรู้ของฝ่ายที่สนับสนุนให้มีการแก้ไขและยกเลิกมาตรา 112 ต่อรัฐบาลนั้นเป็นไปในทิศทางใด หรือแม้กับแกนนำนปช.เองค่ะที่นายสมศักดิ์นั้นก็เริ่มรับรู้ถึงอาการกระเฮี้ยนกระหือรือนะคะที่ลดน้อยลงในความพยายามที่จะช่วยเหลือคนเสื้อแดงโดยเฉพาะกลุ่มผู้ต้องราชทัณฑ์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ค่ะ โดยบอกนะคะว่า ไม่อยากจะบ่นหรือด่าว่าอะไรซ้ำๆอีกนะแต่ผมรู้สึกจริงๆว่าระดับความกระตือรือร้นที่จะช่วยคนที่ติดในคุกของนปช.มันน้อยไป เรื่องย้ายคุกประกันตัว อะไรมันก็โอเคแต่ที่ผมมีปัญหาตลอดคือมันน้อยไปมากๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่คนเหล่านั้นได้รับ ตราบใดที่นปช.ยังจำกัดแต่วาทกรรมในเรื่อง เคารพในการตัดสินใจของศาลมันก็ไปไม่ถึงไหนจริงๆผมอยากจะให้นปช.ทำเรื่องนิรโทษกรรมผมว่าในแง่หนึ่งเรื่องนี้น่าจะสำคัญกว่าเรื่องรัฐธรรมนูญที่นปช.จะทำเป็นเรื่องใหญ่ในปีหน้าด้วย สำคัญกว่าเรื่องรัฐธรรมนูญของนปช.เพราะผมมองว่าดูจากข้อจำกัดของนปช.อย่างที่รู้ๆกันแล้วรัฐธรรมนูญที่นปช.จะผลักดันก็คงไม่มีอะไรเท่าไหร่หมวด 1 หมวด 2 สงสัยจะไม่กล้าแตะต้อง นอกจากความผิดหวังต่อรัฐบาลนะคะและก็นปช.แล้วกรณีที่นายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้พูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญหมวด 1 และหมวด 2 ก็นับว่าเป็นอะไรที่บ่งบอกถึงเจตนาได้อย่างชัดเจนละค่ะว่าเป้าหมายที่แท้จริงของฉากหน้าในการที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยของนายสมศักดิ์มีเป้าหมายเดียวก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ใช่หรือไม่ โดยรัฐธรรมนูญหมวดที่ 1 หรือหมวดทั่วไปตั้งแต่มาตรา 1 ถึงมาตรา 7 มีการระบุถึงสถานะของสถาบันพระมหากษัตริย์ดังนี้ค่ะ มาตรา 2 ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มาตรา 3 อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ ขณะที่หมวด 2 ของรัฐธรรมนูญถือว่าเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ทั้งหมดตั้งแต่มาตรา 8 ถึงมาตรา 25 มาตรา 8 องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ มาตรา 9 พระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะและทรงเป็นอัคร ศาสนูปถัมภก มาตรา 10 พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทย มาตรา 11 พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจที่จะสถาปนาฐานันดรศักดิ์และพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มาตรา 12 พระมหากษัตริย์ทรงเลือกและทรงแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานองคมนตรีคนหนึ่งและองคมนตรีอื่นอีกไม่เกิน 18 คนประกอบเป็นคณะองคมนตรี คณะองคมนตรีมีหน้าที่ถวายความเห็นต่อพระมหากษัตริย์ในพระราชกรณียกิจทั้งปวงที่พระมหากษัตริย์ทรงปรึกษาและมีหน้าที่อื่นตามที่บัญญัติในรัฐธรรมนูญนี้ คุณผู้ชมคะแม้จะยังไม่มีการพูดถึงรัฐธรรมนูญทั้งสองหมวดนี้นะคะแต่ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าเจตนาที่แท้จริงของนายสมศักดิ์นั้นเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามค่ะสำหรับนายสมศักดิ์เองนะคะก็ยังดูจะไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากเท่ากับประเด็นการนิรโทษกรรมอันเนื่องมาจากความต้องการที่จะช่วยเหลือคนเสื้อแดงเท่านั้นค่ะ โดยนายสมศักดิ์นะคะบอกว่าเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นมันเป็นเรื่องยาวกว่าจะเสร็จคงพ.ศ. 2556 แต่เรื่องคนในคุกนี่มันนับเวลากันวันต่อวันคือ1วันที่ยังอยู่ในคุกก็ลำบากเพิ่มขึ้นอีก1วัน 1-2 วันนี้ผมนึกถึงคนที่ยังอยู่ในคุกหรือแม้แต่คนที่ได้ประกันแต่ก็ยังมีคดีติดตัวต้องสู้คดีต่อแล้วก็นึกถึงเรื่องนิรโทษกรรมที่เคยเสนอไปผมยังเชื่อว่านี่เป็นทางออกทางเดียวที่จะทำให้พวกเขาหลุดได้เพราะมองไม่เห็นทางอื่น น่าเสียดายที่นปช.และสสฝ่ายรัฐบาลไม่ยอมจับเรื่องนี้จริงๆจังๆผมเข้าใจว่าเป็นไปได้ที่ฝ่ายรัฐบาลอาจจะพยายามผลักเรื่องนิรโทษกรรมเหมือนกันโดยผ่านกันมาที่การปรองดองของพลเอกสนธิ แต่ผมสงสัยว่าถ้าจะนิรโทษกรรมพวกเขาคงรวมกรณีคุณทักษิณและบรรดาระดับนำของอีกฝ่ายเช่นนายอภิสิทธิ์นายสุเทพพลเอกประยุทธ์เข้าไว้ด้วยซึ่งเรื่องนี้มันก็จะลำบากยืดเยื้อทะเลาะกันอุตลุดอีกและที่สำคัญสงสัยเขาจะไม่ยอมรวมมาตรา 112 ไว้ด้วยแน่ คุณผู้ชมคะจากเรื่องราวที่ได้ลำดับไปนั้นนะคะด้านหนึ่งค่ะก็แสดงให้เห็นว่าในสายตาคนเสื้อแดงอย่างนายสมศักดิ์กำลังที่จะพิจารณาถึงท่าทีที่เปลี่ยนไปของรัฐบาลหรือแม้แต่แกนนำนปช.แต่อีกด้านหนึ่งค่ะเราก็ ถือว่าเห็นนะคะถึงการตอกย้ำถึงตัวตนว่า เป้าหมายที่แท้จริงซึ่งนั่นก็หมายถึงการล้มล้างสถาบันใช่หรือไม่ซึ่งเรื่องนี้นะคะเรามาตามกันต่อในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ